สวัสดีครับ เรามาพบกันกับช่างเต๋า TT Racing Gear นะครับ กับทีมงาน ก็คันนี้จะมีอาการคือเวลาวิ่ง 80 ถึง 100 มีลูกท้อกระพือนะครับ ลูกค้าบอกว่ากระพือ แต่เราก็สันนิษฐานว่าลูกท้องแน่นอน นะครับ เพราะว่าการที่เขาทำมาก็คือตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ 75 ไปจนถึง 120 มีอาการเดียวเลยคือลูกท้องนะครับ ลูกท้องคืออยู่ตรงส่วนนี้ครับ <coughs> หลายๆเพื่อนหลาย ๆ คนอาจจะไม่เคยเห็น มันคือจุดนี้นะครับถามว่าทำไมเขาถึงกระพือเกิดขึ้นได้ เนื่องด้วยจากที่ว่าอาจจะการทำงานสั่งการใน remap หรือ อาจจะใช้งานทั่วไปนะครับ เจอ overload มากๆ ตัวนี้เขามีรอยเชื่อมนะครับ มันจะไม่ได้เป็นทุกคัน แต่มันก็มีโอกาสเป็นได้ บางคันก็เป็นนะครับ หรือบางคันก็ไม่เป็นนะฮะ เดิมๆเนี่ยรถเดิมๆที่ไม่เคยทำที่อยู่ในประกันเนี่ยยังเป็นได้เลยนะ แต่ทางอย่างบางศูนย์บริการบางอู่บางที่เขาก็จะยกเปลี่ยนให้ทั้งลูกนะครับ ถ้าเกิดว่ายังอยู่ในประกันนะฮะ แต่อันนี้คือ อยู่นอกเหนือประกันแล้วนะครับ แล้วเกิดการเสียหาย ทีนี้ลูกค้าก็เลยมองว่า ไหนๆก็ถอดออกมาแล้ว เช็คเกียร์ให้ผมหน่อยนะครับ ก็ลองถอดเช็คให้ทุกจุดแล้วไม่มีเสียหายนะครับ ลูกค้าก็เลยบอกว่าพี่สั่ง modify สมองเกียร์หรือว่า body เลยนะครับ เพื่อให้รับแรงม้านะครับอ่ะก็เดี๋ยวผมจัดการให้เรียบร้อย ก็คือเปลี่ยนลูก torque เป็นลูก torque ซิ่งนะครับ แล้วก็โมชุดวาล์ว body สมองเกียร์ แล้วก็ประกอบเกียร์ reset ใหม่ทั้งลูกนะครับ นะก็เดี๋ยวจัดการให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวประกอบยกแล้วลองนะครับ เดี๋ยวฝากกับโปรเจกต์นี้ด้วยของ TT Racing Gear นะครับ ผมช่างเต๋าดำเนินงานต่อนะครับ เดี๋ยวให้ช่างต้อมกับช่างปอม ดูแล service ให้อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปลองกันว่าสมบูรณ์แบบแค่ไหน แล้วเดี๋ยวลูกค้าจะไปทำเครื่องเพิ่มนะครับอ่ะฝากด้วยนะครับสำหรับ Mu-X คันนี้ ไม่ได้มีอะไรมากเป็น basic พื้นฐานเรื่องไม่ใหญ่นะครับ แน่นะวิ โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวดูแลต่อ ขอบคุณครับ
Yeah. Nothing on you. Nothing on you, babe. Nothing on you. I know you feel where I'm coming from. Regardless of the things in my past that I've done. Most of it really was for the hell of the fun. On a carousel, so around I spun. With no direction, just trying to get some. Trying to chase skirts, living in the summer sun. And so I lost more than I had ever won. And honestly, I ended up with none. So much nonsense is on my conscience. I'm thinking maybe I should get it out. And I don't wanna sound redundant, but I was wondering if there was something that you wanna know. But never mind that, we should let it go.